ครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ช่องท่าสีดาก้าวหน้านะครับ มื้อนี้นำพี่น้องมาเบิ่งโครงการขุดลอกลำห้วยบ้านไร่ตอนบนนะครับ ซึ่งทางเทศบาลตำบลท่าสีดานะครับ เขาได้ของบสนับสนุนนะครับ ในการขุดลอกลำห้วยบ้านไร่ตอนบนนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำนะครับ ให้พี่น้องในพื้นที่ได้ทำการเกษตรนะครับ หน้าแล้ง ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับก็บ่ได้เก็บน้ำนะครับ ไว้ให้พี่ให้น้องมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับ ทางเทศบาลนะครับ พอดีได้ของบประมาณสนับสนุนนะครับ ก็เพิ่นได้อุดหนุนมานะครับ ก็ได้จัดทำโครงการขุดลอกนะครับ ซึ่งตอนนี้ผู้รับเหมาก็ได้ลงมือนะครับ ในการขุดลอกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เครื่องจักรนะครับ เป็นรถแมคโครสองตัวนะครับ การขุดนะครับก็สิเป็นการค่อยนะครับ จากคันหนึ่งนะครับ แล้วก็มาอีกคันหนึ่งนะครับ สองช่วงของรถแมคโครนะครับ ที่ขุดลอกขึ้นมานะครับ ก็คาดว่าสิเฮ็ดถนนนะครับ ตามแนวเขตนะครับ แนวเขตก็สิพอดีนะครับ เฮาสิเฮ็ดพื้นที่ป้องกันแนวเขตนะครับ ในการลุกล้ำพื้นที่เขตสาธารณะ เราคาดว่าสิเฮ็ดถนนนะครับ ให้ได้สัญจรไปมาได้สะดวกสบายนะครับ ในการขนถ่ายสินค้านะครับ ทางการเกษตร ระยะคันนะครับ ก็คงสิเป็นประมาณจัก 10 เมตรนะครับ รถก็คงสิสามารถแล่นได้นะครับ ต่อไปก็อาจจะเป็นถนนนะครับ ให้พี่น้องได้ผู้ที่เข้ามานะครับ มาหาอยากหากินนะครับ หาปูหาปลานะครับ หลังจากที่ขุดลอกแล้วนะครับ ก็คงสิมีปริมาณน้ำที่เพียงพอนะครับ ในการใช้นะครับ หน้าแล้งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางจังหวัดนะครับ ที่ได้สนับสนุนงบประมาณลงมานะครับ ทำการขุดลอกนะครับ ชาวตำบลท่าสีดาเฮาก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ได้เห็นความสำคัญนะครับหม่องนี้นะครับ ได้ขุดลอกนะครับ เพื่อที่ได้ปริมาณน้ำนะครับ เพียงพอนะครับ ในการใช้นะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยก็คือหัวใจสำคัญนะครับ ของเกษตรกรนะครับ ผู้ ทำการเกษตรนะครับในพื้นที่ แล้วก็คงสิเป็นผลดีนะครับ ในการ มีน้ำ ใช้นะครับที่เพียงพอ นะครับ ซึ่งถ้าบ่มีน้ำแล้วนะครับเราก็รอแต่น้ำฝนอย่างเดียวนะครับ บ่สามารถทำการเกษตรได้ ต่อเนื่องตลอดปีนะครับ โครงการนี้ก็คงสิ เป็นผลดีนะครับกับพี่กับน้องนะครับที่ เฮ็ดเกษตรกรรม นะครับในพื้นที่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้นะครับ ในการดำเนินงานนะครับก็สิได้นำ เสนอนะครับให้พี่น้องในพื้นที่ได้รับทราบนะครับในการก่อสร้าง นะครับในการขุดลอก นะครับพี่น้องบางคนก็อาจสิบ่ได้ รับรู้ข่าวสารนะครับในการ ทำงานนะครับ เขาก็สินำเสนอให้พี่น้องได้ ชมภาพนะครับในการ ขุดลอก เป็นช่วงๆนะครับ หลังจากที่ขุดลอกแล้วเดี๋ยวผมจะนำเสนออีกเทื่อนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้นะครับก็ขอกราบสวัสดีครับ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทย จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนเพราะเราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทย เราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อ